ใครจับได้สีชมพูชนะไปเลยจ้ามาเป่ายิงจบ ยายแปรจ้าจับก่อนหนึ่งลูก ไม่ใช่ ยายอ้วน ไม่โดนยายแปรไม่ใช่
เฮ้ยมันหมกกวนกูเด้อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูก ไม่ถูกค่ะหายเจอสีชมพูอยู่ไหน ไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูกค่ะ
ว่าเจ้าคือคนคักคนแน่แต่ยาย
คนไหนมันเด่นขึ้นมาตัวนั้นมันอยู่ไหน
ไม่ถูกค่ะ
เจ้าหูอยู่ติว่ามันอยู่ไส
มันเห็นมันเสียบลงในในพุ่นน่ะ
ไม่ถูก คนเหลวเด็กทำไม ไม่ถูกค่ะ และออน ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูก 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 ไม่ถูกแกวันค่ะ ไม่ถูก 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 ไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกค่ะ ยังไม่ใช่
ได้กินบ่เฮามื้อนี่ ยาย
ไม่ใช่ค่ะ
ได้กินบ่ ข้อยว่ามันขวในอีขาม
ไม่ใช่ค่ะ
เออทุบเทิงหัวเจ้าของ
เอามันเบิดกระปุกนี่มันสิบ่ยั่งอยู่ติอยู่นี่
อืม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
มันเสียวไป
ไม่ใช่
เอาก็ปวดแขน
ไม่ใช่ท่านประธานปวดแขนเราเด้อไป
ก็ปวดแขน
ยายอีกละมันปวดแขนไม่ถูก ไม่ถูก ถูกแล้วค่ะมีคนถูกหนึ่งค่ะ
มียายหวานเขาแล้วจับ
ยายออนถูกค่ะ
เฮ้ย ปาด มันไปจับลอตเตอรี่คือบ่ไก่
ไปฟังตา ไปมึนไปวิน
ไม่ได้เกี่ยวกับเล่นเกมเลยดิ แต่แต่มาเลยค่ะ
มุนแห้งๆ ไปมาบ่
พันมาห้าร้อยมา
เจ๊อ้วนเจ๊อ้วนเฮ้ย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 ห้าสิบบาทมันก็บ่ได้หมด
โอ้โห โอ้ย ได้จังเลย ไม่เป็นไรยังมีอีกหนึ่งรอบค่ะยายแป๊ะค่ะยายแป๊ะข้ามยายจอด
เอ้ยดาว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 พันพันวันนี้ใช้เดียวนะใช้เดียวนะพันมาห้าร้อยมาห้าร้อยแน่จักบาท
ว้าว
เดี๋ยวให้ค่อยเอาก็
ใจเย็นเย็น
ใจเย็นเย็นนวลน้องต้องใจเย็นเย็นฮะฮะใจเย็นเฮ้ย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 ยายวัน เอาเจ้าได้แบงค์ห้าร้อยคือเจ้าบ่ดีใจแท้
ห้าร้อยก็เอาวะ
เอา
ห้าร้อยมันต้องคู่กับห้าห้าก็ต้องคู่กับห้า
อ่า แล้วไป